นายแพทย์วรงค์เดชวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีพร้อมด้วยนายธนุสุขบำเพ็งรองหัวหน้าพรรคนายปิยยุทธทองประจงกรรมการบริหารพรรคนายธินกรปลอดภัยผู้อำนวยการพรรคและนายสานนท์บุญมีรองโฆษกพรรคลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนโดยเมื่อนายแพทย์วรงค์เดินทางมาถึงสนามบินกระบี่มีพี่น้องกลุ่มอสม.และประชาชนจำนวนมากมารอต้อนรับพร้อมผูกผ้าบาติกผ้าขาวม้ารอบเอวนายแพทย์วรงค์และมอบดอกกุหลาบสีแดงเพื่อต้อนรับการมาเยือนจังหวัดกระบี่ในครั้งนี้นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าการเดินทางมาจังหวัดกระบี่ในครั้งนี้มีภารกิจทั้งหมด 5 ที่โดยตนจะไปพบพี่น้องกลุ่มอสม.พี่น้องกลุ่มชาวประมงพี่น้องกลุ่มสวนยางสวนปาล์มและพี่น้องที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดโดยสามารถติดตามการลงพื้นที่ผ่านไลฟ์เพจ Facebook ของตนได้ตลอดและรู้สึกดีใจที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่มาต้อนรับตนและคณะพรรคไทยภักดีอย่างอบอุ่นสำหรับการส่งผู้สมัครและความคาดหวังในพื้นที่จังหวัดกระบี่ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้เพราะต้องดูเรื่องกติกาการเลือกตั้งให้ชัดเจนก่อนเพราะความชัดเจนของกติกาการเลือกตั้งจะมีผลต่อการกำหนดยุทธศาสตร์ในการต่อสู้แต่ยังไงเราสู้ในทุกพื้นที่อยู่แล้ว